แต่สรรพคุณโดยรวมนี่ถ้ากินเม็ดบัวนี่แบบว่า ช่วยในเรื่องบำรุงเลือดบำรุงหัวใจเนาะประโยชน์แบบ กรอบอ่ะ สวัสดีจ้ามาพ้อกับช่องMeYada_paginแล้วเนาะจ้ามีสิพามากินฝักบัว ไผเคยกินบอของโปรดไผบอหากินยากเด้อจ้าตอนนี้ฝักบัวได้มาจากตลาดแถวบ้านกำละ20 บาท3กำ50จ้าซื้อมาเลยเพราะว่ามันหากินยากเนาะนานๆที่เห็น แต่ตามต่างจังหวัดอาจสิแบบยังมีขายแบบให้เห็นง่ายแต่ในกรุงเทพนี่หากินยากละจ้า3กำ50เนาะจ้า ประโยชน์เพิ่นก็มีเด้ แบบว่าโปรตีนวิตามินแร่ธาตุ นี่เป็นแบบนี้เลยจ้ะ คิดฮอดแม่เนาะจ้าแบบ แม่มักกินอะตอนน้อยๆเนี่ยอุ้ยแม่เห็นบ่ได้มักกินเนี่ยบีออกมากินแบบเป็นเม็ดๆเลยจ้ะ คิดฮอดแม่เลยเด้อจ้าถ้าแม่เบิ่งคลิปนี้แบบว่า บอกคิดถึงแม่ผ่านคลิปนี้เลย ก็แกะกินเป็นเม็ดๆเนาะจ้า เฮาบ่แน่ใจว่ามันแก่หรืออ่อนเนาะถ้ามันแก่มันสิมีออกรสขมๆฝาดๆอุ๊ยอันนี้ มีต้นอ่อนข้างในเนาะจ้ะสิเป็นสีเขียวๆนี่แหละจ้ะสิให้เฮ็ดให้รสชาติแบบ ฝาดหรือว่าอ่อน รสชาติก็มันๆขมๆนิดนึงจ้ะ กินเม็ดเมื่อกี้ไปมันแก่เนาะจ้ะแบบว่าสามารถดึงออกเลยเนาะจ้ะไอ้ต้นอ่อนเขียวๆข้างในมันน่ะเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งอีก สมัยน้อยๆนี่ใส่ปากกัดเลยจ้ะ อันนี้ผ่านการล้างมาแล้วจ้ะ นี่ไอ้เขียวๆมันนี่จ้ะ มันเฮ็ดให้ขมหรือฝาดเนาะจ้ะไผบ่มักรสชาติขมฝาดก็สามารถแกะออกเขาเอิ้นว่าต้นอ่อนมันเนาะนี่เอาออกได้เด้อจ้ะ แล้วก็กินแต่เม็ดขาวๆอ่ะ ประโยชน์ก็ ไอ้ต้นอ่อนเมื่อกี้ที่เด็ดออกอ่ะซอยลดความดันเด้อจ้ะสรรพคุณเพิ่น แต่สรรพคุณโดยรวมนี่ถ้ากินเม็ดบัวนี่แบบว่า ช่วยในเรื่องบำรุงเลือดบำรุงหัวใจเนาะประโยชน์แบบ กรอบอ่ะ กรอบๆมันๆเพราะว่าดึงไอ้ตัวมันขมๆออกแล้ว แต่ที่จริงสิกินไปทั้งลูกก็เลยก็ได้เด้อจ้ะ เพิ่น ต้องใส่เลย ใส่ฟันซอยแกะจ้ะ มันค่อนข้าง หนาเนาะ เปลือกมันน่ะ เดี๋ยวเอา เขียวๆออกนำเนาะจ้ะนี่ มันจังแบบ เนี่ยเขียวๆมันเฮ็ดให้ขมเอาออกเลยแล้วก็กิน เด็กน้อยสมัยใหม่นี่อาจจะยังบ่ฮู้จักเนาะจ้ะแบบว่ากินยังไงเห็นแล้วมันคืออะไรเนาะถ้ามาดูคลิปพี่นี่ก็แบบ นี่แหละจ้ะกินแบบนี้จ้ะ มันก็คือดอกบัวน่ะเนาะเดี๋ยวมันก็จะเติบโตเป็นดอกบัวน่ะเนาะ อันนี้เขาเรียกฝักบัวเนาะนี่เป็นเม็ดแบบนี้เนาะ เขียวๆอธิบายให้เด็กรุ่นใหม่แบบว่า เด็กๆหนูๆเนาะมีแฟนคลับเป็นเด็กน้อยนำได้จ้าช่องMeYada_paginน่ะ ก็ต้องอธิบายให้เพิ่นเข้าใจนำเนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่รุ่นเฮาแล้วน่าสิฮู้แล้วเนาะจ้าฝักบัวเนาะ อธิบายนี่เป็นเม็ดขาวๆนะเด็กๆถ้าเด็กๆดูช่องพี่อยู่อ่ะเนาะ และข้างในจะมีต้นอ่อนเป็นเขียวๆนั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละมันทำให้แบบขม ฝาดเดี๋ยว แกะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ข้างในมันจะเป็นเขียวๆทำให้ขมฝาด ขึ้นเลย มันๆจ้ะกรอบๆมันๆ ถ้าเป็นลูกอ่อนๆนี่สามารถกินได้ทั้งเม็ดเลยได้จ้ะมันสิหวานๆมันๆเนาะ ฝักหนึ่งก็สิมีประมาณ10เม็ดเนาะจ้ะ10กว่าเม็ด แกะโชว์ก่อนเพื่อชาวต่างชาติมาเบิ่งในช่องเนาะจ้ะ เป็นของกินเล่นของพื้นบ้านเฮาเนาะของคนไทยเนาะจ้ะ นี่ ถ้าชาวต่างชาติเพิ่นมาเบิ่งช่องเนาะจ้ะแกะโชว์เพิ่นก่อน เม็ดบัว <laughs> อุ้ย หล่นเลยจ้ะ มันขายถูกอยู่เด้อจ้ะ ฟักละ20 บาท เดี๋ยวลองกินเล่นทั้งเม็ดเบิ่งก่อน กินทั้งเม็ดมันสิแบบขมๆฝาดๆนะจ๊ะ แต่ก็เป็นยาเนาะจ้ะ เอาล่ะจ้า ของหากินยากเนาะเพราะเห็นแล้วเขาเคยกินสมัยเด็กน้อยก็อยากซื้อมากินเนาะ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องMeYada_paginนะจ๊ะเอาไปพ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย